เวลามาแถวนี้ต้องแวะซื้อหมูย่อแม่ฮ้ายครับ เจ้าประจำของเฮา หมูย่อแม่ฮ้าย หน้าขนส่งอุบล <laughs> มีเบิดทุกอย่างครับ แคบหมู น้ำพริก เนื้อหวาน หมูหยอง
เท่าไหร่คะเอาหมด
เหล่าอุก็มี
หั่นหมดเลยนะลูก
หมูย่อนี้มีทั้งแบบ
หั่นหั่น
เป็นห่อเล็กห่อหน่อยห่อใหญ่แบบเป็นแบบเป็นแบบนี้ก็มี
เอาออกเลยลูก
แบบนี้ก็มี
อ่าตอนนั้นสอง
แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรแม่แบบนี้
ทีนี้ห่อพลาสติก
แบบห่อพลาสติกก็มี แบบห่อใบตอง
หมูยอแผ่นเขาเรียกหมูยอแผ่น
มีฝั่งนู้นก็เป็นกุนเชียง
หมูยอแผ่น
อันนี้เป็นกุนเชียง กุนเชียงเป็นเส้นก๋วยจั๊บ กุนเชียงกุนเชียง เนื้อหวานเส้นก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บอุบล ครบครัน ครบครันครบครัน พวกเราขาประจำแม่ฮาย หน้าขนส่งอุบล ที่ร้านติดติดกันแหละแต่ชอบมาซื้อร้านนี้ น้ำเพิงก็มีท่าน ของฝากจากอุบล ของฝากจากอุบล หั่นให้ด้วย <laughs> น้องหมอแก้วจะทานบนรถ หั่นให้ด้วย หั่นให้ด้วย <laughs> ไปกันเลยไปกันเลย